สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับพี่กลอย ผมเป็น roommate ที่น่ารักของเพื่อนกันนะครับ <laughs> เชิญครับ
ได้มาอยู่ด้วยกันกับเพื่อนสนิทแบบเนี้ย แม่ก็สบายใจนะ
ก็ยังดีนะที่มีแอร์
แล้วที่บ้านมึงอะก๊อก
บ้านกูรีบมารีบกลับอ่ะ เนี่ยอยู่คนเดียวตลอดเลยเนี่ยโคตรเหงาอ่ะรอมึงเลยเนี่ย
สงสาร
จำได้ไหมพ่อกับแม่บอกไว้ว่าอะไร
จำได้ครับ
จำว่าอะไรครับ
มีความรักได้แต่ต้องห้ามเสียการเรียนห้ามแกล้งเพื่อน แต่หนูไม่เคยแกล้งใครก่อนนะแม่ พ่อบอกว่าห้ามเปิดก่อน แต่ถ้าเขาเปิดมาก็ห้ามแพ้
นี่แน่
หนูแค่ล้อเล่นเองแม่ แก้ปัญหาต้องใช้เหตุผลห้ามใช้กำลัง ท่องจนขึ้นใจแล้วครับ
แล้วมีอะไรอีก
ต้องแยกผ้าสีกับผ้าขาวก่อนส่งซัก แล้วก็กางเกงในต้องซักเองครับ
เก่งที่สุดเลยลูกแม่
กัดกัดกัด
หยุดเลยนะ ขนลุก
รักกันเหมือนกันนะคะ
เออรู้แล้วว่ารักไม่ต้องก็ได้
แม่ครับรักเหมือนกันนะครับ
อะไรเนี่ยอะไรนี่แม่กู
มึงเป็นเพื่อนกูแม่เพื่อนก็เหมือนแม่กู
เฮ้ยมึงไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
นี่ ไม่ทำเพื่อนแบบนี้สิลูก
ยินดีต้อนรับกลับสู่วิมานของเราครับคุณโยธา
นี่มึงซื้อเองหมดเลย
อ้าวใช่สิ กูจะปล่อยให้พี่ชายสุดที่รักของกูลำบากได้ไง
กูหรือมึงกันแน่ให้กูลำบาก
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน มา หิวแล้วไปหาอะไรกินกัน
สั่งมาไม่ง่ายกว่า
ได้มึงอยากกินอะไรอ่ะ
แล้วแต่มึง
งั้นอาหารญี่ปุ่นแล้วกันโอเคไหม โอเค เดี๋ยวกูสั่งเลยนะแต่เงินมึงนะ
เงินมึงสิ
เอ้า กูเป็นน้องนะ มึงจะให้กูจ่ายตังค์อีกเหรอ
หารครึ่ง
โอเค หารครึ่งก็ได้
กลิ่นของอิสระนี่มันช่างหอมหวานจริงๆเลย
กูเลยอยากถ่ายรูปหน้ามึงตอนนี้ให้แม่มึงดูจังเลย
กูก็ยังเป็นลูกที่น่ารักของแม่กูเหมือนเดิมเลยนะ
จ้ะ
ไม่ต้องมาเตรียมฟ้องเลย
เอ้ย กูมีเรื่องสงสัยอะอยากจะถามมานานแล้วอะ
ว่า
ทำไมมึงต้องนอนเปิดไฟด้วยวะ
มึงไม่เคยนอนเปิดไฟอะ
ก็เคยนะ เปิดเฉพาะแบบเวลากูไม่ชินที่อะไรเงี้ยแต่ มึงเปิดทุกคืนเลยเหรอ
แต่ถ้ามึงนอนไม่หลับอะบอกกูได้นะเว้ยไม่ต้องเกรงใจอะ
กูนอนได้เว้ยไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าแค่อยากรู้เฉยๆว่า มึงเปิดไฟตั้งแต่เกิดเลยปะ
ไม่อะ ประมาณ 5-6 ขวบมั้ง ตอนนั้นกูไปติดอยู่ในห้องเก็บของเป็นชั่วโมง เลยฝังใจอะ ตั้งแต่นั้นมาจิตกูก็ตุงแต่ง
ปรุงแต่งแห่
<laughs> เออนั่นแหละว่าแบบถ้าไปอยู่ในที่มืดๆใช่ป่ะมันจะต้องมีผีหรืออะไรน่ากลัวน่ากลัวอยู่
อ๋อ
กูแค่ไม่ชอบเวลาตัวเองมองไม่เห็นว่ามีอะไรรอบๆตัวบ้างแค่นั้นแหละ
เรียนด้วยกันตั้งแต่มัธยมทำไมมึงไม่เห็นบอกกูเลยเรื่องเนี้ย
ก็ ไม่ได้สำคัญอะไรนี่ แล้วกูก็ไม่ได้คิดด้วยว่าต้องมาเป็นรูมเมทมึง
ก็จริงอ่ะ เอ้ยแล้วถ้าสมมติไฟดับอ่ะมึงต้องกินยาปะแล้วยาอยู่ไหนอ่ะบอกกูด้วยดิ
ไม่ขนาดนั้น ถ้ากูหลับไปในที่มืดๆอ่ะ กูแค่จะฝันร้ายอะไรเงี้ยไม่ได้จะหายใจไม่ออกหรือช็อกแบบอะไรที่มึงคิดหรอก
เออ ก็แล้วไป
หิวอ่ะมึงกินข้าวยัง
ยังอ่ะ ลงไปหาอะไรกินปะ
ไปครับเพื่อนไป
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว กินอะไรดีวะ
อาหารญี่ปุ่นปะ
ใช่
อาหารญี่ปุ่นน่ากินว่ะ ไปกินข้าวกันอาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นนะ
อาหารญี่ปุ่นไปอาหารญี่ปุ่น let's go มีแต่ของน่ากินอ่ะ ไป
ไปไปเฮ้ย
อร่อยมากอันนี้อร่อย อุ้ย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 
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
กูว่า เงินหมดภายใน1 อาทิตย์แน่เลยว่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ขอเพิ่มได้
เฮ้ย
มึงว่านี่แปะอะไรดีวะโป้
มึงลองมาติดหัวมึงอะ
ไว้ฝั่งขวา
มาแล้วครับนั่นนอนมีอะไรให้ช่วยเปล่า
โอ้โห กว่าจะเสด็จมาได้
พวกกูทำใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
อ้าว งั้นกูกลับ รอเล่น
อื
อ้าวพี่ปุ่นเป็นไรอะครับ
ก็น้องอาร์มอะ
ผมทำอะไรอะครับผมเหยียบเท้าพี่อะครับ
ไม่ใช่ ก็ น้องอาร์มมากับแฟนอะพี่เลยคิดถึงพี่เจด
โอ้ยพี่เจเขาไปทำงานไม่ได้ไปรบ แต่เขาก็มารับไม่ใช่หรอ
ก็มาอีกตั้งหลายชั่วโมงนี่พี่อาร์ค
โอ้ไม่เป็นไรนะพี่ปูน
นี่น้องอาร์ม เดี๋ยวถ้าพี่อาร์คมาเรียนจบแล้วไปทำงานนะ อาร์มจะเข้าใจพี่
โอ้
กินเยอะเกิน
รอบหน้ากินอะไรดีวะ
มึงกินเลยกูอิ่มเกินเนี่ยพูดแต่กะเพราหมูกรอบ
ไม่ออกว่ะ
ไหนกูลอง
เฮ้ยทำไมไม่ออกวะ
ครับ มีธุระอะไรป่ะครับ
นี่ใครวะ
นี่ห้อง411ครับ
มึงผิดชั้นผิดชั้นขอโทษครับ
ไม่เป็น ไรครับ กูนึกเมื่อกี้เขาจะวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ย ดีนะกูเรียนเทควันโดไว้ ยากชิบหายทำไมต้องผูกด้วยวะ
ไม่เห็นต้องผูกเลย
ไม่ได้ เป็นปีหนึ่งต้องแต่งตัวให้ถูกระเบียบ
เลอะเทอะ
yes มานี่มา ลุกเร็ว
ไม่เอา
เดี๋ยวกูผูกให้มานี่เร็ว นี่ นี่ แบบ นี่นะครับดูไว้นะวันหลังจะได้ทำคนเดียวได้โอเคไหม มึงไม่ดูเลยสัตว์
ดูไปกูก็ทำไม่ได้อยู่ดีแล้วจะดูไปทำไม
เออ ไม่เป็นไร กูสั่งแบบสำเร็จมาแล้วรอส่ง3 วัน
ฉลาดนี่
เฮ้ย กูยืมน้ำหอมนะ
อืม
นี่ไอเด็กแกแดด
อุ้ย ยังไม่ไปหรอครับ
นี่มึงหลอกให้กูจุ๊บมึงทุกเช้าเลยเหรอฮะ
กูหล่ออย่างวะ
อืม ชุดโอเคนะ แต่หน้า
เหี้ย โอ้โหกูฟ้องเจ๊กอย
ใจเย็นดิวะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน คนกันเองนะ นะนะ
ไม่โกนหนวดเลยนะมึงเนี่ย
เอ้า
วันนี้ต้องทำอะไรบ้างวะเห็นในไลน์กลุ่มกิจกรรมโคตรเยอะเลยอะ
มีจับสายรหัส มี ถ่ายรูปติดบัตร กูจำได้แค่เนี้ย
กูว่านะ เราต้องหาเพื่อนแล้วว่ะอยู่สองคนไม่น่ารอดว่ะ <laughs> จริง ไป
เดี๋ยวสาย
เฮ้ย วันนี้มีถ่ายรูปติดบัตรด้วยนี่ รอแป๊บกูขอเซ็ตผมก่อน มาเดี๋ยวกูเซ็ตให้
เฮ้ยอย่าไม่ต้อง
ทำไม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
มาเดี๋ยวกูจับให้
เฮ้ยกูจับแล้ว
กูโอเค
โอเคกลัว
นิดนึง
ไอ้นั่งอยู่มาเดี๋ยวกูเซตให้มึงมั่ง
ไม่ต้อง มึง เราไปเริ่มจากตรงไหนดีวะ ตรงนู้นเหรอ
ใช่มั้ง
เดี๋ยวไปหยิบใบสมัครแล้วก็ไปต่อคิวถ่ายรูปอะ
อ๋อ
อ๋อ กูชื่อไฟฟ้านะอยู่ภาคไฟฟ้า
อ๋อ กูชื่อกันอันนี้ชื่อกล้องเรียนอยู่เคมีอ่ะ
อ๋อ นึกว่าอยู่ภาคไฟฟ้าโทษทีทักผิด
เฮ้ย โอ้แต่ปีหนึ่งเรียนด้วยกันไงก็ มาอยู่ด้วยกันก็ได้
<laughs> จริง งั้นเดี๋ยวเราไปกรอกใบสมัครกันนะเพื่อนใหม่
ไป
ตรงนี้
ทำไมมันเยอะจังวะ ตอนสมัครก็กรอกไปเยอะเลยนะเว้ย
จริง กูกรอกประวัติจนเข้าไปทำหนังได้แล้วเนี่ย
เออ
อุ๊ยโทษ อ๋อนี่มึงถนัดซ้ายเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้ว ทำไมมึงถึงเรียนเคมี
คะแนนกูถึงอะ แล้วมึงอะ อย่าบอกนะว่าเลือกเรียนไฟฟ้าเพราะชื่อไฟฟ้า
เออ
บ้าปะเนี่ย ถ้าเรียนเพราะชื่อนะไอ้กล้องก็ต้องไปเรียนนิเทศสิ
เอ้า
เออว่ะ
เกี่ยวอะไรกับกูอะ
มันไม่เป็นเรียนนิเทศปะ
เสร็จละ
มูลสายดิ
เดี๋ยวกูไปถ่ายรูปก่อนเสร็จแล้วรอด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวมา
ต้องรอเลย
มึง
ไร
ดูเพื่อนใหม่เราดิ ดูนั่นดิ
ทำไมวะ
รองเท้าแบรนด์เนมนะเว้ย แล้วไหนจะนาฬิกาอีก
เชี่ย แม่งรวยนี่หว่า
เออ
ไอ้คนเลี้ยงข้าวแล้วเว้ย
คนต่อไปเชิญค่ะ
นี่ครับพี่
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะไปได้เลยค่ะ
ไม่มีเผื่อเสียแล้วครับ
ไม่มีค่ะไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวกูไปลองนอก
เออ อืม
โอ้ยน่าอะไรเนี่ย โอ้ย ก็มึงเป็นคนปิดกรองน้ำให้กูไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่กู นั่นโยธาพี่ชายกู